สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามกัมพูชาโอราริกโนกนงกรรมวิธีเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ วันนี้เราจะมาส่องตัวบุคคลที่อยู่ในครม.ของฮุนมาแนต คนหนึ่งคือเป็นรัฐมนตรีกระทรวงข่าวสาร และอีกคนหนึ่งคือเป็นโฆษกของรัฐบาลนะคะ ต้องขอกล่าวอีกนิดนึงว่าทำไมดิฉันถึงให้ความสนใจครั้งนี้ เนื่องจากว่าฮุนเซนได้ประกาศว่านี่เป็นสองบุคคลที่ฮุนมาแนตได้เลือกมาด้วยตัวเอง และเหตุใดดิฉันถึงอยากจะให้คุณได้รู้จักตัวตนสองคนนี้ ที่ดิฉันต้องการจะนำเสนอ นั่นก็คือ เนียดเพียตราในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงข่าวสารคนใหม่ที่จะมาแทนนายเคียวกัญญฤทธิ์ในระบอบของฮุนเซน7สมัย6สมัยนะคะ เพราะว่าสมัยที่7ก็เป็นเนตรเพียตรา6สมัยที่ผ่านมาคือนายเขียวกัญญฤทธิ์นั่งอยู่ในกระทรวงปตเมียนหรือกระทรวงข่าวสารของกัมพูชายาวนานขนาดไหนและส่งผลต่อรัฐบาลในชุดก่อนอย่างไร เดี๋ยวไว้เรามาวิเคราะห์กัน ส่วนอีกคนหนึ่งคือนาย panbona เนี่ยเป็นคนที่ เป็นที่รู้จักดีใน ยุคของข่าวสารสมัยใหม่ของกัมพูชา ทั้งสองคนคือเนตรเพียตราและ panbona เนี่ยต่างเป็นบุคคลที่อยู่ในวงการ เคยเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตาและสมเด็จฮุนเซนก็เคย คล้ายๆส่งเสริมและใช้งาน เรามาเริ่มที่เนตรเพียตราก่อนนะคะ เนตรเพียตราเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาจากยุคที่กัมพูชามีศาลอาญาระหว่างประเทศหรือศาลเขมรแดงที่กรุงพนมเปญและเขาเป็น โฆษกของ ECCC คณะองค์ชุมนุมชำระหรือเป็นคณะที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อจะ พิจารณาคดีเขมรแดงนั่นเอง จริงๆแล้วองค์กรแห่งนี้ต้องเป็นอิสระและไม่เกี่ยวข้องใดๆกับรัฐบาลกัมพูชาใช่ไหมคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นอย่างนั้นกระทั่งเราได้พบว่าประธานศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งเป็นชาวเขมรอย่างท่านนินนนท์เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้ไปเป็นผู้พิพากษา ในชั้นบัลลังก์ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องกับคดีชาวเขมรที่รัฐบาลกัมพูชาจับกุมคุมขังและมักแพ้คดีในชั้นศาล นี่เป็นตัวอย่าง ส่วนเนตรเพียตรานั้นได้รับความดีความชอบแต่งตั้งให้ไปทำงานในกระทรวง ในรัฐบาลฮุนเซนชุดก่อน ซึ่งก็เป็นเวลาไม่นานหลังจากที่ศาลอาญาระหว่างประเทศได้ปิดตัวลง เนี่ยปอตะเมียนในฐานะที่ติดตามเรื่องราวของการชำระสะสางคดีอดีตผู้นำเขมรแดงที่ศาลอาญาระหว่างประเทศกรุงพนมเปญจึงคุ้นเคยกับชื่อของเนตรเพียตราพอสมควร วันนี้เราจะมารู้จักตัวตนของเนตรเพียตรากันนะคะ เพียตราเดิมทีเรียนศึกษาจบด้านภาษาฝรั่งเศสใน มหาวิทยาลัยกรุงพนมเปญจากนั้นเขาได้ไปศึกษาเพิ่มเติมด้านภาษาฝรั่งเศส หลังจากที่ได้เป็นนักข่าวท้องถิ่นให้สำนักข่าวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นกระแสหรือหนังสือพิมพ์ดังในกัมพูชายุค 90 อย่างแม่กงไทม์นะคะ แล้วเขาได้ไปศึกษาเพิ่มเติมภาษาฝรั่งเศส ที่สรกบารังจึงนับว่าเขามีพื้นฐานด้านภาษาฝรั่งเศสเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามกระทั่งเมื่อสำนักข่าวฝรั่งเศสในพนมเปญเริ่มล้มหายตายจากไปใน ต้นทศวรรษที่ 2000 จึงทำให้เนตรเพตราซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านภาษานี้โดยตรงได้มีโอกาสทำงานให้องค์กรระหว่างประเทศคือศาล เขมรแดงนั่นเอง เนี่ยปอตะเมียนเนียงขยมจึงมักจะได้ยินชื่อของเนตรเพตราบ่อยครั้งเมื่อเราได้เข้าถึงเว็บไซต์ของศาลอาญาระหว่างประเทศ ที่ชำระสะสางคดีเขมรแดงที่กรุงพนมเปญบ่อยครั้งจนคุ้นเคยและไม่นึกว่าวันนี้ เขาจะมานั่งตำแหน่งแทนนายเคียวกัญญฤทธิ์ต้องเล่าให้ฟังว่าเคียวกัญญฤทธิ์นี้มีบทบาทในระบอบฮุนเซนมาตั้งแต่ก่อนปี 1993 กระทั่งเขาได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงข่าวสารยาวนานมา 30 ปีปฏิบัติการของเขียวกัญญฤทธิ์ในระบอบฮุนเซนที่ผ่านมาจึงมีกลิ่นไอในระบอบแบบสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์โดยเฉพาะการกำจัดฝ่ายตรงข้ามของระบอบฮุนเซนซึ่งตอนนั้นส่วนใหญ่ในยุค 90 ที่เริ่มมีแนวคิดแบบเสรีนิยมเเพตราเองก็อยู่ในข่ายนั้นในเมื่อเวลาได้กลืนกลิ่นสำนักข่าวอิสระจนบุคลากรเหล่านี้ได้เริ่มล้มหายตายจากและหมดไปและนี่คือความท้าทายของเนตรเพียตราว่าที่รัฐมนตรีข่าวสารคนใหม่ของยุคคุณมาแนต ซึ่งจะว่าไปแล้วบิดาของเขาสมเด็จฮุนเซนก็คงได้กลั่นกรองมาแล้วและวันเวลาก็ได้ขัดเกลาให้บุรุษผู้นี้มีความเสื่องต่อระบอบฮุนเซนไปแล้วไม่น้อยสำหรับบุคคลต่อไปที่เนียงขยมต้องการจะนำเสนอคือ panbona panbona คือผู้ที่จะมารับตำแหน่งโฆษกรัฐบาลในชุดของฮุนมาแนตขอกล่าวว่าpanbona มีประวัติที่เนียงขยมคุ้นเคยกว่าเนตรเพียตราเนื่องจากเขาคืออดีตนักข่าวของ The Cambodia Cambodia เป็นหนังสือพิมพ์ของฝรั่งเศสที่โด่งดังยาวนานกระทั่งปิดตัวลงไปและpanbona ได้รับ ตำแหน่งไปเป็นบรรณาธิการข่าวให้กับ RFI หรือ Radio France International ที่ทำให้panbona ได้พบกับบรรณาธิการใหญ่ของสำนักข่าวแห่งนี้คือชองฟองซัวตันpanbona ได้อยู่ที่ RFI มานานปีและทำให้สำนักข่าวแห่งนี้โด่งดังระดับเทียบชั้นได้กับ Radio Free Asia หรือ RFA และ Voice of America รวมทั้งสำนักข่าวท้องถิ่นในขณะนั้น อย่างไรก็ตามได้เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงของวงการนักข่าวกัมพูชาไม่น้อย คนใกล้ชิดของสมเด็จฮุนเซนได้ก่อตั้งสถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งใหม่ที่ชื่อว่า PNN ซึ่งมีออกยาลียงพัฒน์เป็นนอมินีในการก่อตั้ง และเป็นทีวีช่องเดียวของกัมพูชาขณะนั้นที่ก่อสร้างอย่างทันสมัยและเป็นระบบดิจิตอล panbonaและชองฟงซัวตันได้ลาออกจาก RFI และมาประจำอยู่ที่นี่ในตำแหน่งบรรณาธิการข่าวต่างประเทศที่มีชองฟงซัวตันทำหน้าที่เป็นแขกรับเชิญประจำในการวิเคราะห์ข่าวและโด่งดังมากในยุคแรกๆของ PNN อย่างไรก็ตามต่อมาเป็นที่สังเกตว่าเขาได้ถูกจำกัดบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆทั้งหายหน้าหายตาไปจากทีวีช่องนี้ทว่าpanbonaและชองฟงซัวตันกลับไปอยู่หลังฉากหรือคล้ายกับเป็นที่ปรึกษาให้กับฮุนมานีในด้านการสร้างสื่อหรือออกหนังสือชีวประวัติให้กับทายาทของฮุนเซนทั้งสองคนคือฮุนมานีและฮุนมาแนตจริงแล้วpanbonaยังนั่งตำแหน่งเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวกัมพูชาถึง2วาระ จะว่าไปแล้วการนั่งตำแหน่งเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวของกัมพูชานี้มีลักษณะในแบบจัดตั้งตามระบอบแบบสังคมนิยมที่พรรคประชาชนกัมพูชาคุ้นเคยและมีเขียวกัญญฤทธิ์กำกับดูแล นี่อาจจะเป็นวิธีการดึงฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเป็นพรรคพวก หรือมิฉะนั้นก็กำจัดทิ้งตามระบอบคอมมิวนิสต์ที่มีมาแต่อดีต และpanbonaก็ได้รับการพิสูจน์แล้วตั้งแต่สมัยที่เขากระโจนเข้าสู่วงการข่าวดิจิทัลของทีวี PNN กระทั่งมาเป็นสมุนคนสนิทของฮุนมานี และวันนี้ที่ทำให้เขาได้มารับตำแหน่งโฆษกรัฐบาลของพี่ชายฮุนมานีนั่นเอง การที่panbonaได้มาเป็นโฆษกรัฐบาลให้ฮุนมาแนตครั้งนี้ สร้างความประหลาดใจให้เนียงขยมช่องข่าวกัมพูชาโอราริกอยู่ไม่น้อย เนื่องจากหลายปีที่ผ่านมา ฉันได้แต่ตามหาบทบาทของpanbonaว่าเขาไปมีตัวตนอยู่ที่ไหน หลังจากถูกลดบทบาทจากช่องทีวี PNN ซึ่งว่าไปแล้วก็คือช่องทีวีของสมเด็จฮุนเซนนั่นเอง และตอนนี้panbonaบุคคลที่เคยได้ชื่อว่าเป็นความหวังของวงการผู้สื่อข่าวอิสระกัมพูชา กลายมาเป็นบุคคลในคณะครม.ของฮุนมาแนตบุตรชายของสมเด็จฮุนเซน ด้านหนึ่งว่าไปแล้วก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเมื่อดูจากบทบาทอันอดทนที่ผ่านมาของเขา แต่อีกด้านหนึ่งก็จะเห็นว่าทางการกัมพูชาได้มีการวางตัวบุคคลอย่างรอบคอบไว้ทุกฝ่าย โดยแม้สมเด็จฮุนเซนจะยืนยันว่าการมาถึงของเนตรเพียตราและpanbonaคือการเลือกโดยตรงของฮุนมาแนตต่อครม.ของเขา แต่ไม่เลยจริงๆแล้วสมเด็จฮุนเซนและองคาพยพของเขา ได้สร้างรัฐบาลเงาเล็กๆไว้เพื่อเตรียมการให้แก่ทายาทของตนมาแล้วยาวนาน อย่างน้อยกว่า 5 ปีที่ผ่านมา ทั้งแปนโบนาและเนียดเพียตรา ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของว่าที่รัฐบาลในอนาคต โดยมีสมเด็จฮุนเซนเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แม้บางฝ่ายจะมองว่าเนียดเพียตราและแปนโบนา จะเป็นส่วนหนึ่งที่แตกต่างไปจากยุคของเขียวกัญญฤทธิ์ก็ตาม ทั้งสองคนซึ่งครั้งหนึ่งเคยผ่านยุคที่ประเทศเคยมีความรุ่งรางด้านการนำเสนอข่าวสารตามวิถีแบบประชาธิปไตย ตลอดจนการถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพต่างๆ และตอนนี้พวกเขาก็กำลังนั่งอยู่บนคือคาของนโยบายดังกล่าว ทั้งแปนโบนาและเนียดเพตราซึ่งเคยเป็นผลพวงที่เกิดมาจากระบอบประชาธิปไตยในยุคที่พวกเขากระโจนเข้าสู่วงการนี้ เป็นตัวอย่างความน่าสนใจในความเป็นไปของรัฐบาลฮุนมาแนตแม้โดยเปลือกแล้ว ทั้งเนียดเพตราและแปนโบนาได้รับการยกย่องว่าเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่จะมาสร้างสีสันให้กับรัฐบาลชุดผลัดใบของระบอบฮุนเซน แต่ไม่เลยพวกเขาได้กลายเป็นผลไม้ที่ถูกบ่มเพาะมายาวนาน ไม่ต่างจากทายาทรุ่นที่สองของผู้นำสูงสุดพรรค CPP ไม่ว่าจะเป็นฮุนมาแนตหรือฮุนมานีของสมเด็จฮุนเซน ซอสขาของนายซอเคง เตียสังหาของนายเตียบัน หรือคนอื่นๆ ทั้งหมดได้ถูกสืบทอดหรือสถาปนาขึ้นมาอย่างเป็นขั้นตอน ตามระบอบเตโชฮุนที่ได้เนรมิตไว้แล้ว ค่ะ แล้วกลับมาพบกับเราใหม่กัมพูชาโอราลิกในคลิปถัดไป ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ